อย่างเงี้ยเราก็อาจจะแตะเบรกลงนะพี่ เบรกลง เบรกลงห่างๆ ค่อยๆ เออ เริ่ม เริ่มเบรกชะลอ เพราะเราต้องเผื่อรถคันหลังด้วยนะ เออ ไม่ใช่เราคันเดียวที่เรามองข้างหน้าว่า โอ๊ย ยังห่าง รถคันหลังจะได้เบรกตามเราด้วย อืม ไปจ้ะ ขับชิดด้านซ้ายไว้ เวลาเลี้ยวขวาจะได้เลี้ยวง่ายด้วย เออ อืม ไป เลี้ยวสวยๆ เบรกชะลอ เลี้ยว ค่ะ เลี้ยวไปค่ะ เลี้ยว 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 โอเค พอ ไม่หมุนเพิ่มค่ะพี่ ไม่หมุนเพิ่ม มันเลี้ยวเองได้ค่ะพี่ เนี่ย ระวังรถคันสีแดงมา ระวังรถคันสีแดงมา ให้รถคันสีแดงไปก่อน เออ อ่ะ ไประวังรถเราด้วย ขูดบริองบาริเออร์ไหม เบียดอะไรไหม ไป มอง มองทาง มองข้างหน้าค่ะ มองไกล มองไกล มองหน้า มองไกล เบรกชะลอ ให้เขาถอยให้เสร็จก่อน อ่ะ โอเค เราไปของเราค่ะ ปล่อยมือ ไป ประคอง โอเค ไปค่ะ ประคองรถให้ตรง ตรง ตรงไป โอเค เมื่อวานพี่หมุนพวงมาลัยเร็ว ใช้พวงมาลัยเยอะ หมุนไว มันทำให้เราประคองพวงมาลัยไม่อยู่ เอ้ย ประคองรถไม่อยู่ ประคอง หมายถึงควบคุมทิศทางของรถอะไม่ได้ แต่ถ้าทำอย่างนี้มันดูง่ายไหม เรารู้สึกว่าเรา เออ ประคองรถได้ง่าย เดี๋ยวเราจะเลี้ยวไปแล้วหาที่จอดนะ อ่ะ
ไปฝั่งนู้นนะคะคุณครู
รถเยอะใช่ไหม
เพราะว่ารถมันตามหลังเรามาเยอะ
เออ อ่ะ ได้ค่ะ อ่ะ ระวัง ไป เลี้ยวค่ะ เลี้ยว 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 เบรกชะลอ เลี้ยว เลี้ยว มีรถตามหลัง แต่เขาอาจจะไม่ได้ตามเรามาก็ได้นะ อย่าคอยมองรถข้างหลังนะคะ เอาข้างหน้าเราก่อน เออ อ่ะ ตรงไป ขึ้น ขึ้น ตรงไปก่อน ตรงไปเลย ขึ้นมา ตรงไป จ้า สวยนุ่มนวล ไป รถตรงเป๊ะเลยค่ะ ตรงทาง ไม่สายไม่เซ เอาไปเลี้ยว ช่องทางออกอะค่ะ เออ ให้ถึงทาง อ่ะ ไป เลี้ยวค่ะ เลี้ยว หมุนสวยๆ หมุนสวยๆ เร็ว เบรกชะลอแล้วหมุนสวยๆ หมุนดีๆ นุ่มๆ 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 พอ อ่ะ ปล่อยมือหลวมๆ ประคอง โอเค ไป อ่ะชิดซ้ายไว้เล็กน้อย เราจะหาที่จอดค่ะ เปิดสัญญาณไฟขวา อ่ะเบรกชะลอข้างคันสีดำนี่เลยค่ะ คันแรกนี่เลยค่ะ ไม่ ไปไหน เราขับต้องขับเลยไปก่อนสิ พี่หมุนขวาทำไมอ่ะ ยังไม่ถึงช่องเลยเปิด
นี่นะคะ
ใช่ แต่พี่หมุนขวาไปตอนนี้มันก็
ไม่ตอนแรกนึกว่านี้ค่ะ
เอาเพนเคยสอนแล้วว่าเราจอดช่องนี้ไม่ได้ไง
อ๋อ
อ่ะเลี้ยวขวาไปค่ะ เราต้องมีเกณฑ์ ต้องเอารถคันสีดำนี้เป็นเกณฑ์ไง พอก่อน พอก่อน อย่ารีบหมุน วิ่งเข้าไปจ้ะ พี่มัวแต่มองรถคันหลังแล้วพี่รีบหมุนน่ะ พี่รู้เปล่ารถเราอาจจะไปเบียดรถเขาก็ได้นะ ใช่ป่ะ เออ อย่าไปมองรถคันข้างหลังสิ เอารถเราก่อน ไปอีก ไปอีกค่ะ ไปอีก ไปอีกค่ะ ไป เนี่ยรถเราจะเบียดอยู่แล้ว พี่รีบหมุนนะรีบหนีไอ้คันหลังนู่นน่ะ เออ เข้าไปอีกค่ะ เข้าไปอีก เข้าไป เข้าไปจนกว่าจะตรงค่ะ เข้าไปเรื่อยๆ อันนี้เราทำไมถึงไม่ปรับขวาเพิ่มอะเบรก เราไม่ปรับปรับขวาเพิ่มเยอะเป็นเพราะพี่เลี้ยวเยอะมาตั้งแต่ต้นนะ อ่ะพี่หมุนขวาหน่อย หมุนขวาหน่อย เชื่อเพนหมุนขวาไป ขวา ขวาอีก เพื่อให้รถเราพ้นเสานะคะ นี่ เพื่อให้รถเราพ้นเสาอันนี้เนี่ย เออ ปรับหน้ารถให้ตรง เบาๆ มองหน้า มองหน้าตรงนะคะ มองหน้าตรง อย่ามองเสานะ มองเสามันมุมเฉียงนะคะ ตรงย่าง ตรงแล้ว จอด โอเค เอาคืน สวยๆค่ะ สวยๆ นับรอบย่าง เออ โอเค เก่งมาก จริงๆก็ขยับให้สวยๆดีๆก่อนเนาะ แล้วค่อยจอดอ่ะ เออ อย่ารีบจอดจึ๊กๆอะค่ะ